ค่ะสวัสดีค่ะนะคะช่องเอื้อยเขียวพารวยนะคะ มื้อนี้แอดมินจะมาสรุปโค้งสุดท้ายนะคะ หวยนะคะที่แอดมินไปติดตามมานะคะ จะมาสรุปให้ท่านผู้ชมนะคะ รับชมนะคะแล้วก็มื้อนี้แอดมินนะคะมีเลขเด็ดมาฝากนะคะโค้งสุดท้ายเม็ดเดียวนะคะ อ่าโอเคค่ะไปติดตามก่อนนะคะ นะคะ แอดมินจะ แล้วกันนะคะ โอเค นี่นะคะ ชุดเต็มนะคะของแอดมินนะคะมี เด่นสองร่องสามนะคะ เจ็ดสองแปดหนึ่งแปดหกสองห้าสามนะคะ เจ็ดสองสามนะคะ เนี่ยนะคะ อ่าแล้วก็ เนี่ยค่ะชุดนี้นะคะ ชุดนี้เขา มาหางวดติดนะคะหลุดไปแค่หนึ่งงวดนะคะ วิ่งสองนะคะมาล้านเปอร์เซ็นต์เด้อหวยรัฐบาลนะคะสองตัวบน เด่นเจ็ดเด่นสองเด่นแปดนะคะ เด่นสามเด่นห้า สามตัวบนห้าสองแปดนะคะเจ็ดสองสามนะคะจับคู่ สองสามเจ็ดสองสองแปดค่ะสองสามกับสามหาเด้อพี่น้องนี่ชุดเด่นนี่นะคะแอดมินก็มักชุดนี้ให้กันนะคะ อ่าแล้วก็มีตัวเลขอีกชุดล่างพิเศษนะคะล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบนเด้อพี่น้องเนี่ย เด่นสุดๆคือแปดห้าสูตรที่หนึ่งนะคะ ถ้าเกิดคนมักเลขแปดนะคะจับ อ่าเด่นสุดๆนะคะ สูตรที่สองนะคะจับคู่สี่คู่นะคะ เด่นสุดๆนะคะเจ็ดหนึ่งนะพี่น้องเด้อสูตรล่างนะคะ ชุดสองตัวล่าง นะคะชุดสองตัวล่าง แล้วก็ อีกนะคะก็คือ สูตรโบราณนะคะสูตรหวยโบราณคุณนาเพิ่นนะคะ เพิ่นจับได้มี สองตัวบนนะคะสี่คู่เนี่ยพี่น้อง ตัวเด่นของเพิ่นที่วงไว้มีหนึ่งเจ็ด อ่าหนึ่งเจ็ดกับเก้าศูนย์นะคะ นี่นะคะ เลขสามตัวนะคะ แล้วก็สามตัวบน ห้าหนึ่งเจ็ดด้วยพี่น้อง สูตรโบราณเพิ่นนะคะ ตอนนี้แอดมินไป ทงให้ทงหน้าไปก่อนเด้อพี่น้อง โอ้ยสมมติไปข้างไหนข้างไหนที่นี่ อืม อ่า เลขขนมปังย่ายเน่าด้วยพี่น้องขนมปังวิเศษเพิ่นวันที่สิบหกมีนาหกห้านะคะเลขเด็ดแม่เน่า สามสองเจ็ดเลขพ่อเฮงหนึ่งเจ็ดนะพี่น้อง เลขป้าน้อยฝันดีนะคะฝันเห็นผีผู้เฒ่ามาบอกเลขแปดหกหกแปด แล้วเพิ่นก็จับให้แปดสี่เจ็ดแปดนะคะเจ็ดแปดสี่อันนี้เลขคุณป้าน้อยนะคะ อ่าเลขพี่เอนะคะมีศูนย์หนึ่งแปด อ่าศูนย์แปดเจ็ด ศูนย์แปดแปดหนึ่งหนึ่งเก้าเด้อพี่น้องกับสองเก้านะคะเลขพี่เอนะติดตามด้วยกันนะคะเลขพี่เอนี่เด่นที่แปดนะคะ ศูนย์กับแปด นี่ค่ะนะจับตาสุดๆนี่นะคะเลขลับวงในนะคะ โทรมาจากสมุทรสาครนะคะเพราะว่าแอดมินนี่ก็สายหวยสายเลขให้กันนะคะ นี่นะคะ หกสองแปดเม็ดเดียวนะพี่น้อง เนี่ย แล้วแอดมินก็ มีอีกนะคะเลขคุณน่ะ ฝันดีนอนในทงหน้านะคะถูกจนได้งัวได้ควายไว้สันวะ อ่าได้ศูนย์เจ็ดสอง เจ็ดสองศูนย์นะคะ เลขจะละหมองนี่แต่เจ็ดเป็นเนาะ แล้วก็ เลข อ่าพอเพิ่มเสริมดวงนะคะเพิ่นฝันเห็นไก่ฝันเห็นไก่เป็ด ไข่เป็ดนะคะเพิ่นตีให้เก้าศูนย์แปดศูนย์เก้าแปด ศูนย์แปดและแปดศูนย์นะคะเลขพอเพิ่มนะคะเออเข้ากันก็เลข พี่เออยู่นะคะเลขมิตรแปด เลขจอมปลวกนาคอาถรรพ์นะคะวิทงหน้านะคะ ได้ห้าหนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดห้านะคะ เลขจอมปลวกอาถรรพ์นะคะ อ่าเด็กบอกหวย งวดก่อนบอกเก้าศูนย์ห้าเพิ่นบอกแม่นแม่นพี่น้อง อ่างวดนี้บอก แปดสามกับแปดห้านะคะเด็กมีเส้น แล้วก็เลขสามตัวเพิ่นบอกสามห้าแปดนะคะ ปูนาคราชนะคะได้แปดห้าห้าแปดนะคะสองตัว แปดห้าแล้วก็ห้าแปดเด้อพี่น้อง อ่าสูตรสูตรย่ายเน่านะคะเลขย่ายเน่าเพิ่นมีสูตรคิดเองของคนนะคะได้สองเจ็ดสาม เจ็ดเก้านะคะ พ่อเฮงพ่อเฮงต้นจานเด้อเด็กต้นจานเพิ่นนะคะเขาตลอดปูต้นจานนะคะ หนึ่งเจ็ดกับหนึ่งสี่นะคะ หนึ่งเจ็ดกับหนึ่งสี่นะคะ แล้วก็เลขอ่าคุณเรพาทำพารวยนะคะก็เลข แอดเนี่ยค่ะ เลขฝันนะคะได้ ห้าสองแปดแล้วก็ อ่าห้าสองแปดแล้วก็ คุณเล่ฝันได้แปดสองนะคะ ตรงกันกับ อ่า เลข สายด่วนนะคะแอดมินเพิ่งจะได้รับด้วยกันนะคะ เจาะ บนเจาะล่างเม็ดเดียวนะคะ โค้งสุดท้ายพร้อมเด้อพี่น้อง แอดมินจะขอฝากเลขชุดนี้ไว้ อีกหนึ่งชุดนะคะ โค้งสุดท้ายเม็ดเดียวบนล่างนะคะ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งนะคะขอขอให้มีโชคมีลาภเด้อพี่น้องเอ้ย ขอให้มีโชคมีลาภแล้วก็ สุขุสุคนเด้อนะคะ พี่น้องแล้วก็แอดมินก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ นะคะ นี่โค้งสุดท้ายนะคะหวยรัฐบาล งวดวันที่สิบหกมีนาสองห้าหกห้านะคะ อ่าเม็ดเดียว บนล่างนะคะ เม็ดเดียวบนล่างนะคะ อ่า คือสายด่วนเลขลับวงในเนี่ยค่ะอ่าแอดมินให้มาหกสองแปด เม็ดเดียวนะคะมาแล้วพี่น้อง อ่าแนวทางนะคะหวยรัฐบาลนะคะเลขก็มีเขามีหลุดเด้อพี่น้องเด้อ แอดมินก็อยากให้มีโชคมีลาภหมดสุขุสุคนนะคะ อ่า ถ้าเกิดอ่างวดนี้นะคะอ่าสายมาจากสมุทรสาครนะคะ เพิ่นให้มาอีก อ่าโค้งสุดท้ายเม็ดเดียวนะคะแอดมินเนี่ยรับไล่จากเพิ่นมานะคะ โค้งสุดท้ายเม็ดเดียวเด้อพี่น้อง เพิ่นเจาะไปที่ตัวนี้นะคะเพิ่นเด่นนะคะ แอดมินเห็น สองแปดนะคะ บนนะคะ สองแปดบน เม็ดเดียวว่าสั่น แอดมินดีใจดีใจเด้ <laughs> ดีใจยังไงที่เพิ่นก็ยังไล่มาอีกนะคะอ่าโอเค แล้วก็อีก หนึ่งตัว มาล้านเปอร์เซ็นต์ว่าสั่นพี่น้องฟังเป็นแนวทางก่อนเด้อ มีเขามีหลุดนะคะจัก มาล้านเปอร์เซ็นต์ว่าสั่นเพิ่นว่าพี่น้องเมืองเนี้ยมาเข้ากันก็เลขจอมปลวกอาถรรพ์แถมเมืองเนี้ย เม็ดเดียวนะคะสิบเจ็ด มา แอดมินครั้งมาเลขสองแปดอยู่แล้วเนาะพี่น้องครั้งมาตรงกันมาที่นี่เออเพิ่นมีน้ำใจเพิ่นใจดีนะคะเพิ่นมาแอดมินเฮ็ดช่องใหม่นะคะเพิ่น สงสารเมตตา เพิ่นไล่มาอีกแล้วจากสมุทรสาครนะคะ อ่าบ่มั่นใจที่เรียกเพิ่นให้มาหกสองแปดนะคะวันนี้เพิ่นมาเลยให้ล่างพร้อมนะคะ เม็ดเดียวนะพี่น้อง เม็ดเดียวหนึ่งเจ็ดกับสองแปด นะคะทิ้งท้ายก็ให้ฝากมีโชคมีลาภสุขุสุขคนเด้อฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เด้อ นี่นะคะ เม็ดสองแปดมีลาภนะคะสุขุสุขคนเด้อ สวัสดีค่ะ